ฝันเห็นเตาไฟมีฐานลุกแดงไายว่าจะมีเคราะห์เกิดขึ้นภายในบ้านหรือคนภายในครอบครัวแต่ถ้าเห็นเตาไฟและเครื่องภาชนะหุงต้มแต่ไม่เห็นฐานไฟหรือเปลวไฟไทายว่าจะได้สัตว์เลี้ยงมีคุณเข้ามาอยู่ในบ้านนำโชคนำลาบมาให้นะคะช่วยเสริมดวง อย่าได้ไปทำร้ายหรือรังแกเขาเด็ดขาดเลขเสี่ยงโชคนะคะ774779478407774เพื่อเป็นการสนับสนุนการทำงานของแอดมินนะคะมีเวลาช่วยไปกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ